เอาไว้ไปเนี้ยเดี๋ยวลุงเข็นให้
เอาตามานี่มาตา
ฮะ
มานี่อ่ะตานี่ข้าวนะ
โอ้
อ่ะผมอันนี้ผมให้ตานะแล้วก็ให้น้ำตาไปให้ยายกินที่บ้านด้วยนะ
ขอบใจมากเลย อ่า อ่า
ส่วนยางข้างนี้มันแบนปะตาเอาไปปะนะ
ขอบใจมากเลย อืม
ผมก็มีไม่มากหรอกตาผมมีอยู่ 300ตาเข้าไปปะเอานะ
เออ เออขอบใจมากเลยขอให้หลานโชคดีมีชัยนะทำมาค้าขึ้น
300นะ ครับ โอเคแล้วก็ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ขอบใจมาก
นะตานะ
อืม
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับตา อ่ะไป
เออ
ตาโชคดีนะตานะ
เออเออ
<laughs> ตามันจะร้องไห้เป็นอะไรตา
มันคิดถึง มันไม่มีลูกมันเนี่ย
เป็นเอาตาเป็นไงเป็นไงอ่ะ
มันไม่มีลูกคิดถึง
เหรอ
มันไม่มีลูกคิดถึงเห็นเด็กๆนี้เห็นหลานๆนี่ก็เหมือนอย่างกับลูกนะ
ครับ
สงสาร
อ่ะตาก็ต้องสู้ต่อไปนะ
นะ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับตาครับ
ขอโชคดีมีชัยนะ
ครับไปตาไป
เดี๋ยวจะมา
ตาเข็นไปได้ไหม ไหวไหม ไหว หนัก ไอเอสกูว่ามึงต้องไปส่งตาแล้วมั้ง เออเอาน้ำไว้ตรงไหน ตาเอาไปไหวไหมเนี่ย
เตาเหยียบ
เออนี่ขยับเตาไหมขยับเตาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออ
ตอนนี้ตาได้เข็นง่าย
เออ ไหวไหมตาไปได้ไหม
เอออย่างนี้
ไหวไหมเอาวางอย่างนี้ก่อนก็ได้ตา
ขอบใจมากเลยเหรอใครหลานโชคดีมีชัยนะ
นี่เอา ได้ครับครับครับ
ขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้ร่ำขอให้รวย
ครับผม
เออ
ตาก็ดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพนะ
เออ
เอ็ด ตาสวัสดีครับตา
สวัสดีสวัสดีเออ
สวัสดี ตา ปกติก็เก็บของเก่าใช่ไหม
เออของ
เนาะ ตาอยาก
มันโห
มีประโยชน์กับตาไหมคันนี้
ฮะ
คันนี้จะมีประโยชน์กับตาไหม
มีสิ
มีประโยชน์ตาเดี๋ยวคันนี้
อ่า
เดี๋ยวปกติตาก็ตาชื่ออะไรนะ
ลุงช่วย
ลุงอะไรนะ
ลุงช่วยลุงช่วย
ลุงช่วยก็เก็บของเก่าตามแถวๆนี้อยู่แล้ว
เออ เออ
ตาแล้วผมขอเหน็บตรงนี้ด้วยนะคือก็จะได้รู้ว่า
เออ
รถคันนี้ก็เอาไปจากผมเนาะผมก็จะมอบให้ตาเนาะ
เออ เออ เออ
ลุงบุญช่วยตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ 75แล้ว
75
อืม
ตาอยู่กับใคร
อยู่สองคนตายายไอ้สองคนตายาย
สองคนตายาย
เออมันมีลูกเต้าหรอก
ก็หาเก็บของเก่าตามเขตเนี้ยใช่ไหม
หาเนี่ยเออเออ
อ๋ออยู่สองคนตายายยายอายุเท่าไหร่
เออ 61
61
อืม
61แล้วมีลูกมีเต้าไหม
ไม่มี
ไม่มีก็คือหาเก็บอันนี้ไป
หา ถ้ามาลุงไม่ได้เก็บไอ้นี่ลุงก็ไม่มีเงินใช้อะดิ
เหรอ
อืมไม่อดตาย
ก็ ก่อนตายก็
ใครจะมาให้กินนะ
หา
ลุงต้องขวนขวายหาเลี้ยงตัวเองกับสองคน
ก็ต้องหาเลี้ยงตัวเอง อ่ะโอเคไม่เป็นไร
อ๋อ
ตาอยากสังกะสีเนี่ยตาเอาไหม
เอาดิ
เอาใช่ไหม
เออลุงจะไป
ไอ้
ทำไอ้กั้น
มานี่มาช่วยขนนี้ขึ้นให้ตาหน่อยไหม
หลังคามันรั่ว
เออ
ดีเลย
หลังคารั่ว
อืมหลังคาบ้าน
สังกะสีนี่มีประโยชน์อยู่ใช่ไหม
มีดิ
มีประโยชน์อ้าวขน สังกะสี อันเนี้ยขึ้นตามีแปรไหมแปรหมายถึงว่าแปรที่ขาดมันมึงขนอันนี้นะ
แต่ ไม่มีแล้ว
ขึ้นอันนี้ให้ตาขนมาหมดเลย ขนขึ้นมา
ไอ้นี่อะไรอะไรเนี่ย
กล่องลังเอาไหมไม่เอาใช่ไหมเอาไหมเนี่ย
ชั้นกี่ชั้นฮะ ไม่เอาอะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาออกอ่ะ
มันไม่ใช่มันหนัก
ตาจะให้วางยังไงอ่ะ
เขามาวางตามยาวนี่มีรับ
อ๋อเดี๋ยวผมค่อยรัดให้
ลุงเอาเชือก เดี๋ยวลุงเอาเชือกมาเนี่ยลุง
ลงเอาเชือกมาใช่ไหม
ที่สายรับเนี่ยลุงเอามาเนี่ย
อ่ะมาเอาวางไปก่อนมึงวางไปก่อนเอาวางขึ้นไปก่อน
เนี่ย
ตาค่อยไปตัดเอานะจะได้ขนาดไหน
ไม่ไอ้สั้นๆนี่ก็กั้นรั้วไงที่มันรั้วมันพังไง อย่างนี้
เอามาเถอะเอามาหมดเถอะ
อย่างนี้ก็แซมเป็นหลังคา
อันไหนไม่เอา อันไหนใช้ไม่ได้ค่อยทิ้งนะ เอางั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเอาแกะเอาเชือกออกก่อนแล้วค่อยผูกให้ตาทีหลัง เมื่อขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยก็เราไปแกะฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะดูว่าอันไหนมันพอจะมีประโยชน์กับตานะแล้วก็จะถามก่อนถ้าเกิดว่าตาเห็นว่ามีประโยชน์กับตาตาค่อยเอาไปอันไหนไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเอานะ
ไปทิ้งไม่ได้ละส่วนดีมาก
นู่นถ่ายตาเนาะ
เอาเชือกมาเสร็จ
ตาสังกะสีตาใช้เยอะไหม
มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ
เอาหมดเลยใช่ไหม เอามา
เอาไปแล้วก็ใส่ไป
ขนตรงนี้ขึ้นให้แกอีกมา
เอาสังกะสีเอา
อันนี้มีประโยชน์ไหมไปวางคานวางอะไรเอาไหม
ได้ วางได้
อ่ะเอานี้ขึ้นไปด้วยอ่ะไอ้พวกนั้นเอาขึ้นไปด้วย
ขวดนี่ให้ลุงเหรอเนี่ย
อันไหนขวดไหน
ขวดนั่นน่ะ
ตาจะเอาไปยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอหลังนั้นก็มาเอาทีละหน่อยทีหน่อยเดี๋ยวมันก็หมดไปเองอ่ะ
<laughs> อยากได้ขวดนี้ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรตาเดี๋ยวขวดนี้นะผมยกให้ตานะตามาขนเอา
ลุงมัน ลุงเก็บของเก่าอยู่แล้ว
ไปตาเอาไป แล้วตาอยู่เนี่ยมันเป็นที่ใครตรงที่ตาอยู่ตอนเนี้ย
ที่ของหลวงเขา
ที่ของหลวง ไปสร้างยังไงสร้างอยู่ตรงไหนของ
ก็นี่ไงข้างไทยโล
ข้างไทยแอโร่
สมมติไทยโลอยู่ฝั่งนู้นนะ มันจะมีซอย
ครับผม
ลุงอยู่บ้านที่สอง
ลุงอยู่บ้านที่ถองเป็นที่ของหลวง
ที่ของหลวงเป็น
เราก็ไปปลูก
บ้านของเรา
เป็นบ้านของเราแต่ที่หลวง
ที่หลวง เราเขามีบ้านเลขที่ให้
<laughs> อ๋อมีบ้านที่ให้อ๋อแต่ว่าไม่มีคนมาไล่ใช่ไหมมีหน่วยงานมาไล่ไหม
ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้หรอก
อ๋อ
ตอนก่อนเขาจะเอาไงสนามบินนะเขาจะเอาของส่งน้ำไง
ครับ ครับ
คราวนี้มันแคบ เขาไม่เอา
อ๋อ
มาเอาอยู่ตรงนี้
อ่ะ ดู ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ลุงเอาเตาไหม
ฮะ
เนี่ยเตาเหล็กเนี่ย
ไปอ่ะ
เตาเหล็กอย่างเงี้ยเนี่ยเตาปิ้งย่างอย่างเงี้ยลุงได้ปิ้งได้ย่างไหม
เอาดิเอา
ผมว่าสำหรับปิ้งกันย่าง
เตาเอา
เตาเอาใช่ไหมลุงมีประโยชน์กับลุงใช่ไหม
เออ เออ
อ่ะนี่นะ
เออดีเว้ย
เดี๋ยวมอบเตาให้ลุงอีกใบหนึ่งนะลุงเนี่ยผมทำขึ้นมาลุงเพื่อที่ว่า
เออ
ให้ไปปิ้งไปย่างสายแคมปิ้งสายอะไร
นี่พลานแล้วเราก็ใส่ถ่านอย่างนี้นะ
ใส่ถ่านตรงนี้ลุงใส่ถ่านตรงนี้แล้วก็
เออ
ข้างบนก็ปิ้งย่างนึ่งย่างได้แล้วมันแข็งแรง
เออเออ
ตกก็ไม่แตกโดนน้ำโดนฝนไม่เป็นไร
อืม เออ
เดี๋ยวมอบนี้ไว้จะได้ทับอันนี้ไปด้วยเนาะ
เออเออไปครับ
อ่ะไป เข็นออกไปแล้วครับโอ้ตา75นี่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ไม่แข็งแรงก็อดตายนะ ใครจะให้กินนะ
<laughs> ไม่แข็งแรงก็ไม่มีคนหาใช่ไหม
ลุงเนี่ยบางทีนะ ลุงไปหาของบางทีขายประกันน่ะ
ครับ
เขาฟักให้100 50 บาทลุงเอาไปกินข้าว
อืม เหรอ
แต่เขาฟักให้ลุงเรื่อยนะ บางทีเขาให้ข้าวสาร
ครับ ไอ้ลมฝั่งหนึ่งมันอ่อนใช่ไหมมันเป็นอะไร มันรวบตาเลยผมจะให้ตังไปปะยางด้วยนะ มันอ่อน
เอาไว้ไปเนี้ยเดี๋ยวลุงเข็นให้
เอาตามานี่มาตา
ฮะ
มานี่อ่ะตานี่ข้าวนะ
โอ้
อ่ะผมอันนี้ผมให้ตานะแล้วก็ให้น้ำตาไปให้ยายกินที่บ้านด้วยนะ
ขอบใจมากเลย อ่า ขอบใจมากเลย
ส่วนยางข้างนี้มันแบนปะตาเอาไปปะนะผมก็มีไม่มากหรอกตาผมมีอยู่ 300ตาเข้าไปปะเอานะ
เออ ขอบใจมากเลยขอให้หลานโชคดีมีชัยนะทำมาค้าขึ้น
300นะ ครับ โอเคแล้วก็ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ขอบใจมาก
นะตานะ
อืม
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับตา อ่ะไป
เออ
ตาโชคดีนะตานะ
เออ
<laughs> ตามันจะร้องไห้เป็นอะไรตา
มันคิดถึง มันไม่มีลูกมันนะ
เป็นเอาตาเป็นไงเป็นไงเอา
มันไม่มีลูกคิดถึง
เหรอ
มันไม่มีลูกคิดถึงเห็นเด็กเลยเห็นหลานๆนี่ก็เหมือนอย่างกับลูกนะ
ครับ
สงสาร
อ่ะตาก็ต้องสู้ต่อไปนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับตาครับ
ขอโชคดีมีชัยนะ
ครับไปตาไป
เดี๋ยวจะมา
ตาเข็นไปได้ไหม ไหวไหม ไหว หนัก ไอ้เอสกูว่ามึงต้องไปส่งตาแล้วมั้ง เออเอาน้ำไว้ตรงไหน ตาเอาไปไหวไหมเนี่ย
เตาเหยียบ
เออนี่ขยับเตาไหมขยับเตาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออ
ตอนนี้ตาได้เข็นง่าย
ไหวไหมตาไปได้ไหม
เออ
ไหวไหมเอาวางอย่างนี้ก่อนก็ได้ตา
ขอบใจมากเลยแล้วใครหลานโชคดีมีชัยนะ
นี่เอา ได้ครับครับครับ
ขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้ร่ำขอให้รวย
ครับผมตาก็ดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพนะ